สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย
เวลาเราปลูกผักมันจะมีปัญหาหลักๆสองปัญหานะครับ อันที่หนึ่งคือพอเราหว่านเมล็ดไว้แล้วนะครับ นกเขาจะมาขโมยกิน แล้วเราก็ต้องป้องกันนะ เราก็ใช้ฝาครอบถาดไข่นะ พลาสติกฝาครอบมันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สามอันนะ สามอันเราก็คลุมไว้พอดีเลยนะ แล้วก็ พอมันเริ่มโตขึ้นมาเราก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ย ปักปักนี้ก็รอดได้นะ นะครับ เสร็จแล้วพออันนี้คือรอดแล้ว พอโตขึ้นมาสักประมาณนี้นะ สอง สองสามนิ้วอ่ะเราก็เปิดได้แล้ว นะครับ คือ สองนิ้ว สองนิ้วมันก็ชนไอ้พลาสติกนี้แล้วไง มันก็ต้องเปิดได้แล้ว มานิ้วสองนิ้วอ่ะก็เปิดได้แล้ว ไม่งั้นผักมันก็จะไม่โตนะครับ อันนี้รอดมาแล้ว หรือมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำนะ คือจะทำเป็น พลาสติก คลุมนะ พลาสติกคลุมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ อ่า อีกปัญหาหนึ่งคือหนู หนูนี่ ขึ้นมากินเรียบเลยนะ เนี่ยไซส์เนี่ยกินหมดเลยไม่เหลือเลย แล้วก็โดยเฉพาะ กวางตุ้งผักกาดขาวคะน้ามันกินเรียบเลยนะ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะ ไอ้บล็อกชอยนี่มันก็กินนะ บล็อกชอยนี่มันก็ชอบกิน เนี่ยกวางตุ้งเนี่ย นี่ไง เนี่ยร่องรอยที่โดนกิน เห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วเราก็จะมี พอ พอมันเริ่มโตขึ้นมาเราก็ใช้ตัวนี้ครอบ กลางคืนนะ เนี่ย เราใช้กระถางดำเนี่ยครอบไว้ต้นต่อต้นนะ มันก็เลยรอดมานะครับ แล้วไอ้ต้นแก่ๆนี่มันไม่ค่อยกินหรอก นี่ไง ต้นแก่ๆเนี่ย ต้นแก่ๆมันโตแล้วไม่ค่อยกิน นะครับ แล้วเราก็ จะมีหลายวิธีนะ เรื่องของ ป้องกันหนูนะ อันที่หนึ่งคือดัก ผมดักปล่อยไปเยอะเลยนะ เยอะ ปล่อยในป่าอะไรในไกลๆนะ แล้วก็มันก็ไม่หมด แล้วก็ อ่าบางคนก็อาจจะใช้พวก เครื่องไล่หนูก็ได้นะไม่รู้ผมก็ไม่รู้ได้ผลไหม แต่ผักกาดหอมมันไม่กินนะเนี่ยผักกาดหอมนี่มันไม่กิน เนี่ย ผักกาดหอมพวกนี้มันขมมันไม่กิน นะครับเคลผักเคลมันก็กินนะ เคลพวกนี้มันก็กิน อ่ะ ก็จับปล่อยเครื่องไล่หนู หรือใครจะใช้ยาเบื่อแต่ผมไม่ใช้ยาเบื่อหนูนะ แล้วก็ แต่ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะเพราะผมใช้วิธีใหม่ ผมเปิดแล้วกลางคืนมันไม่มากินแล้ว นี่ไงนี่ก็โดนกินเนี่ย เนี่ยเห็นไหม คะน้ามันกิน แต่ตอนนี้ผมใช้ นี่ไงเดี๋ยวถ่ายให้ดู ได้ยินเสียงไหม เราเปิดไว้แล้วเราจะไว้ตรงกำแพงเพราะว่ามันจะไม่โดนฝนไง หรือถ้าใครจะไว้ตรงแถวนี้ก็ได้นะให้ใส่ถุงพลาสติกไว้ ใส่ถุงพลาสติกไว้ กันฝน หนูก็จะไม่มาเลยนะ เนี่ยผมเปิดเพลงไว้มันไม่มาเลย ลองดูนะก็ ไม่งั้นหนูกินหมดเกลี้ยงเลยนี่ไงนี่ก็โดนกินนี่ไง เห็นไหม กวางตุ้งอะมันชอบกิน นี่ไง แต่อันนี้รอยเก่าแล้วมันไม่ตอนนี้มันไม่มาแล้วเนี่ยเนี่ยมันกินหมดอะนะครับ ก็ ลองทำดู ผักกาดขาวผักกาดขาวมันไม่กินนะ ผักกาดขาวมันไม่กิน ผักพวกนี้ปีกว่าแล้วนะผมตัดใบ พวก พวกนี้ก็เหมือนกันนะผมตัดใบ พอผมตัดใบแล้วมันก็ กินได้ปีกว่าแล้ว นะครับ นี่เราตัดใบมากินแล้วนี่ไง อ่าที่เราไม่ใช้อุลตราโซนิกเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยนะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ไม่มีปัญหาแต่ผมก็ไม่เอานะ แล้วก็มีอีกปัญหาหนึ่งคือหนอนผีเสื้อแต่ของผมไม่มีหนอนผีเสื้อเลยนะ เพราะว่า ปลูกที่ระเบียงนี่แล้วเราปลูกไม่เยอะด้วย หนอนผีเสื้อก็ไม่ไม่มีผีเสื้อขึ้นมาก็เลยไม่มีหนอนผีเสื้อนะครับ โครงที่ใช้นะเราก็ใช้ไม้ไผ่นะ เนี่ยเป็นกิ่งไม้ไผ่หกอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าแล้วก็หกอันแล้วเราก็มีตัวขวางแล้วก็ วางตามยาวอีกบนสามล่างสามก็ดูแล้วคล้ายๆกับคอก นะครับ แล้วพลาสติกก็สามารถถอดได้ใส่ได้ จริงๆนะ เราไม่ต้อง ทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะ ให้ใช้ไม้ หกอันก็พอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จะเป็นไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้หกอัน พอเสียบปุ๊บเราก็เอาพลาสติกครอบได้เลย แต่ไม้ไผ่มันดีนะมันทน นะครับ พลาสติกคลุมกระบะเราทำเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ใช้พลาสติกหนาอยู่พอสมควรนะแล้วเราก็ซีล หนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้าน แล้วเราก็มาครอบ ลงกับ กิ่งไม้ไผ่ที่เราทำเป็นคอกเอาไว้ นะครับ แล้วมันสามารถป้องกันนกเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะจากเดิมที่เราใช้ ฝา ถาดไข่ มันก็สามารถมุดเข้าไปได้แต่ตัวนี้เนี่ยคุมหมดเลย เห็นไหมทุกด้านเลย แล้วยังสามารถป้องกันหนูได้ด้วยนะหนูก็ไม่สามารถที่จะเข้ามา กินได้เพราะผักไซนี้หนูชอบมากนะครับ ไซเนี่ยหนูกินหมดเลยเกลี้ยงเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำตัวนี้ นกเขาก็ คุ้ยกินจนเห็นไหมข้างหน้านี่ เกลี้ยงเลย แล้วก็ ตรงกลางมันก็ยังอยู่นะ ตรงกลางเราใช้ไม้ปักไว้มันก็ยังอยู่ นะครับ แล้วเราสามารถที่จะดึงพลาสติกตัวนี้ขึ้นมาได้นะ เราก็ สามารถที่จะเอาสายยางเนี่ยฉีด เข้าไปได้เลยรดน้ำข้างใน ได้ นะครับ ก็ไม่ยากนะก็ลองทำดูง่ายๆนะครับ ก็ป้องกันได้ ดีเลยแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอสเตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้า เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ